สวัสดีครับผมลิมMaDee Channel อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกในส่วนของกิจกรรมนะ ก็คือเราจะเริ่มนับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นวันพฤหัสที่ 4 ระยะเวลาในกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 6 นะครับ ก็คือวันเสาร์ซึ่งวันอาทิตย์ผมจะประกาศผลในไลฟ์สดของวันอาทิตย์นะครับผมใครที่ได้รับเงินรางวัลนะส่วนใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกกิจกรรมที่ผมจะจัดก็คือมาคอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วก็อีก 3 คลิปก็คือเดี๋ยวผมจะลงคลิปวันนี้ก็คือวันหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์แบบคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าซ้ำก็ผมก็จะนับแค่1คอมเมนต์เดียวนะ ก็เหมือนสมมุติคุณเม้นที่คลิปแรกแล้วพอคุณไปเม้นที่คลิป 2 ผมก็จะนับแค่1แต้มก็พอนะ หรือแบบใครที่เป็นสมาชิก member หรือเม้นทั้ง 3 คลิป ผมก็จะนับแค่ 2 แต้มเหมือนเดิมครับ ตามที่ผมได้แจ้งไว้ก็คือ ถ้ามีคนแบบไม่ได้สมัครเป็น member และอยากร่วมกิจกรรม ผมก็จะนับแค่1แต้ม1แต้มนี่เอาไปทำอะไรก็คือ ผมจะสร้างวงล้อใช่ไหมเหมือนคุณมาเม้นแค่1แต้มได้1แต้มใช่ไหมผมก็จะไปใส่เลข1เอาไว้ ส่วนใครที่เป็น member สมมุติมาเม้นคนที่4ใช่ไหมเขาก็อาจจะได้เลข4กับเลข5ครับ เพราะว่าเหมือนแบบ ผมให้สิทธิพิเศษกับ member นะ1เม้นก็ได้2สิทธิ์ครับ แต่ว่าต่อให้เม้นครบ3คลิปเลย ผมก็ยังให้แค่2สิทธิ์เหมือนเดิมนะ ก็คือนับเป็นแค่1ครั้งก็พอ เพราะว่าถ้าแบบเม้นทุกคลิป น่านับทุกคลิป ผมก็โอ้โหวงล้อเต็มหมดเป็นร้อยคนอีก โอเค ผมแจ้งกิจกรรมไว้ประมาณเท่านี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดู เกมวาโลกันดีกว่าโอ้โหหลังจากที่ผมขึ้น rank มานี่ ชนะมารัวๆเลยนะถือว่าได้เล่นอยู่แล้วก็ ฮะ แพ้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 แล้วก็ชนะชนะ แล้วก็แพ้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  <laughs> แล้วก็กลับมาชนะ เดี๋ยวนี้เรามาดูในเกมกันดีกว่า ผมก็อยู่ rank bronze 3นะ จากซีซั่นที่แล้วผมอยู่ rank silver 2ซีซั่นนี้ผมเริ่มประมาณ bronze 1มั้งแล้วผมก็ไต่มาจนถึงบอนสามเราไปดูในตัวเกมกันได้เลยครับผม เกมแรกของวันนี้ ก็เปิดมาด้วย7 7เนี่ย <laughs> ตึงเซนเซอร์เซนเซอร์ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาซื้อปืนกี่คนละซื้อปืน2คนโอเคนั่นแหละเราซื้อเพิ่มสักหนึ่งคน เราไปดู A ดีกว่า โอเค ล็อกเป้าล็อกเป้าหมายปาดขวายิงเพื่อหวังผล ยังไงซิ มีปะ เฮ้ยจะบอกนะเขาไม่บุกทางเนี้ย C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  เฮ้ย C จริงด้วย ไปดูครับ กำลังไปดูเด้อ ตอบแชทค่อยแน่โอเคมีคนเข้ามาแล้วหนึ่ง โอเคเขามีตัวอะไรบ้างผมยังไม่รู้เลย โอเคมุดน้ำมาแล้วหนึ่งตัว โอ้โหแดดไม่ทันโอ้โหเปิดหัวไปแล้วครับฝั่งเขาคมมาก <laughs> คมมาก
Spike down C.
เออจริงๆผมยิง โดนไอ้นี่ผมยิงโดนไอโซ่ไปแล้วนะแต่เขาค่อนข้างที่จะโกงในช่วงนี้
Last player standing.
เดี๋ยวตัวต่อไปต้องเก็บไอโซ่แล้วล่ะนี่มันยิงแล้วมันได้เกาะเรื่อยๆเออโดนโอ้
Spike down, C.
เอ้ยตายนะตาย <laughs> ถือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร ตาแรกของวันตาแรกของวัน warm warm ก่อน
Cypher, just tell me where they are.
warm ก่อน
I'll do the rest.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> มีอะไรค่อยๆคุยกันได้ <laughs> ซิ่งก็สีอะครับ ไม่ซิ่งก็สีอะ มาแล้วนะผมคิดว่าโอเค ก็ปืนกลเนี่ย วิ ถือว่าได้เล่นอยู่นะ ได้เล่นอยู่นะ เปิดมาแล้ว
One down.
โดนไปดิ โดนไปดิ โดนอีกหนึ่ง
Spike down A.
ออกไปซิออกไปรับ damage ให้หน่อย
Spike's A. One
ควรสั่งสอนเป็นการกระทำให้ดูหน่อยสิ รุ่นพี่
โดนอีกหนึ่งโดนไปอีกหนึ่ง
enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งสั่นแล้วเริ่มสั่นสู้แล้ว โอ้ยโอ้โหไม่โดนหัว จบละเจ็บแล้ว30เพื่อนสวยน้อง เก่งมากน้องๆ <laughs> อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะ โอ้ยอยู่ตอนนี้ น่าจะโอเคไป A อยู่นะ เฮ้ยโอ้โห C 2ครับ
Here.
C 2ครับ C C C
Here. Blocking sight.
เปิดประตูไปแล้วเหรอโอเคน่าจะไปนู้นหมดแล้วมั้ง เปิดกลับมาด้วย
Here.
ไว้ใจบ่ได้เนาะ ตายมาแล้ว ออกมาสิ ไม่ออกจริงเขาเข้ากลางแล้วนะ เอ๊ะเขาอยู่กลางนะตอนเนี้ย เปิดประตูกลับมาอยู่ โอเคได้หนึ่ง
Who?
One enemy remaining. Spike down B.
โอ้ ได้ไงอ่ะ
Long.
สวยครับ ขโมยปืน นี่อยากเท่ อยากเท่แบบริมต้องจิกเงินเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ต้องจิกปืนเพื่อน <laughs> เฮ้ย ว้าไปเฮ้ยมันมีเสียงกด skill มานะเข้ากลางหรือเปล่า ถ้างั้นผมเนียนนะผมน่าจะเนียนไปได้อยู่ เดี๋ยวรอ
Spike down B.
โอเคเขาอาจจะเบี่ยงออกมา B ก็ได้ครับ ต้องรอดูก่อน รอทะเลอร์ทะล่าเดินเข้าไปตอนนี้ตายแน่ โอเคมี A ตัวหนึ่ง ไม่มีใครกดประตูอะ หรือว่าจะไป A กันละไป A ละ อย่าเพิ่งตายกันหมดดิ อย่าเพิ่งตายกันหมด
Last player standing.
สวยสวย
Spike down A.
สวย ตากูจะ แตก
One enemy remaining.
Ready.
โอ้โห
What would you all do without me?
เกินไป น้องชาย เกินไปน้องชาย ตึ๊ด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 กำลังเม้มเลยนะที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะครับกำลังเม้มเลยกำลังเม้มเกมนี้ต้องใช้สมาธิหน่อยนะ <laughs> มาแล้วไงอาจจะตื่นเต้นผมไม่ค่อยยิงหัวแม่นเท่าไหร่นะ เน้นลำตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าลำหัวเองแหละ เกินไปน้องชาย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ฟุกนั่นแหละฟุกมีอะไรเยอะหรอกมาครับเดี๋ยวเปิดหัวตรงนี้ก่อนเลย ไม่มีใครวะ เงียบ ไม่ใช่เขาพีคมาเข้าหัวผมอย่างเงี้ยเศร้าเลยนะ โอเคมี A 2ตัวน่าจะไป A อีกแล้วกลับไปกลับไป ไม่มีใครตายสินะตอนเนี้ย
Spike down A.
โอเคสวย เพื่อนไปทางนี้ดิ เข้าเลยเนี่ยเข้าเลย เปิดเลยเปิดโลกเลย เปิดโลกเลย อุ้ยโอ้โห ผมแย่นะผมแย่นะยังไงผมแย่
Blocking sight.
เฮ้ยอะไรอะ พีแค่หน่อยดิพีแค่ หน่อย
One enemy remaining.
เออนั่นแหละสวย ขอบคุณครับช่วยเบี่ยงเบนความสนใจหน่อยเพราะว่าถ้าผมพีกออกไปเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นศพอะครับเลือดเหลือเท่านั้นอะ ขอแม่นๆเลยขอแม่นๆเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนนะนะโดนนะ
Here.
โดนนะโดนนะหมายถึงผมอะเดี๋ยวก็โดนละ
I've got your trail.
ก็ขึ้นมาแล้วตัวนึง น่าจะขึ้นมาหมดแล้วนะผมว่า
Blocking sight.
เฮ้ยเจ็บอะเจ็บอะ
Spike planted.
เจ็บแล้วตัวล่างอะ เฮ้ยไม่ใช่ตัวล่างนี่ตัวบนอะเจ็บแล้ว ปลายมาอีก มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห โอ้โห100เพื่อน เออนั่งนั่งนั่ง เข้าเลยเข้าเลยเมื่อกี้ผมเปิดให้แล้วอ่ะ
Last player standing.
เอา เรียบร้อยเรียบร้อย จ้าอดจ้าอดหมดนะครับ มา พลาดด้วยเราพลาดด้วยนะไม่เป็นไรยังไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่เท่ากับไม่ไหว อาจจะต้องเปิดอันติหรือเปล่ารอบนี้ ว่าอาจจะต้องใช้นะ อุ้ยตายห่ากันหมดแล้ว
Spike planted.
อุ้ยโอ้โหไม่โดนอ่ะ เฮ้ยอย่าโอ้โหไม่
Last player standing.
ถอยออกมาไม่ทัน <laughs> เรียบร้อย ออฟไม่ได้เล่น อุตส่าห์ซื้อมาโอ้ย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 โหหมดแม็กอะ ออฟไม่ได้เล่นเลย ถ้าเมื่อกี้เป็นปืนที่ไม่ใช่มีดนะผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ ไปยิงโดนลำตัวตั้งกี่นัดอะ เล็งลำตัวไงผม โอเคเขาบุกทางนู้นแน่เลย หรือเปล่านะไม่เห็นตัวเลย จะมีแบบเปลี่ยนมาทางนี้หรือเปล่า โอเคตอนนี้ยังไม่ออก นี่เหรอที่ยิงกันอยู่นะ โอเคอยู่ตรงนั้น2อยู่ทางเข้าโอเค3 4จะมี3ตัวตรงนั้น อีก ล็อก ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย ผมเป็นอะไรกับโอเมนอะยิงไม่โดนเลยอะ
Spike planted. Last player standing.
โอ้โห4นัด เฮ้ย หันจนสุดแล้วหันจนสุดแล้ว เกิดการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะหรือว่าไป C อีกรอบนี้ ว่าออก C แน่เลยเฮ้ยออก B ไว้ออก B ได้เล่นอยู่เด้อได้เล่นอยู่ รอครับรอเขาติดห่วง เฮ้ยโอ้โห สวยมาก ไอ้ไซเฟอร์มันรีบตายเกินนะ สวยทีนี้สวยมาก
Spike planted.
smoke ไอ้ smoke ตัวหนึ่งปะ ใน smoke ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
สวย ดีนะอยู่ยิงไปโดนเฉยอะ <laughs> โอเมนมันโดนผมไงนั่นไงคุณไม่เห็นหน้าผมไง
Oh, was that important?
ไหนดูซิปืนอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยปืนเอาต่อไป คนมา ว่าไปซีแน่เลย เปี้ยง I will go London go London กำลังไปฮะฟูรอก่อนเลยรอก่อนเลย รอก่อนเลย ขึ้นมาแล้วนะเพื่อน ขึ้นมาแล้วนะเพื่อน โอ้ โหอีกตัวสวย
One enemy remaining.
นั่นแหละไมทีม เขาเรียกว่าล่อซื้อนี่ รอบนี้เราต้องเปิดมีดไปเลยก็ได้นะเฮ้ยกดผิด
I've got your trail.
กดผิดกดผิด <laughs> นี่เปิดมีดไปเลยก็ได้ เราไม่ยิงแล้วนะ เอ้ยไม่ยิงอ่ะมันตามหลังกันไปอยู่นะ อุ้ยปลาอีกแล้ว ไม่ซื้อไม่ซื้อ โอ้โห แล้วเพื่อนผมดองมาแล้วดองดองเคี้ยว เฮ้ยสวย
Spike down A.
อย่าเพิ่งตายนะเฮ้ย
Last player standing.
โอ้โห เป่าสายนิดนึง เฮ้ยโอ้โหโดนขังตรงนี้เรียบร้อยผมว่าแตก งานนี้มีแตกกันอะ โดนอย่างเงี้ย
Cage triggered.
เฮ้ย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 มาดูตรงนี้ได้เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย ไม่ลงมาทางนี้วะ โอเค
Switching sides.
6-6 ถือว่าแบบ เกมนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะแต่อย่า
Drink some water, reload your mags, and let's get back out there.
ลืมนะครับกิจกรรมเล่น3วันนะใครที่สนใจจะรับเงิน
I will find you.
เห็นทีมผมแพ้หรือเสมออย่างนี้ ก็อย่าลืมนะครับผมยังมีในส่วน
Smoke's down.
ของกิจกรรมนะใครที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมก็อย่าลืม
Stim beacon here. Launching smoke.
คอมเมนต์กันได้ ปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไร
Tripwire destroyed.
ไม่มีไผ ไม่มีไผ
Spike planted.
มาแยกเราจากกัน
Reloading.
งั้นผมดูอันนี้แล้วกันเพื่อนดูในรูนั่นแหละ มีหลังมาอีกหนึ่งตัวตอนนี้ขาดไอ้ตัวล็อกตัวหนึ่งนะ น่าจะเข้าทางนี้หรือเปล่าโอเคอยู่กับเลน่า
Enemy spotted B.
เลน่าเลน่า
One enemy remaining.
เลน่าจัดเลยไหม ออกปะ ไม่ออกแล้วหรือว่าเอ้ยหรือว่าจะหนีไปแล้ว ไม่มี ไม่รู้ไม่เห็น เฮ้ยเอาทำไมไปอยู่นู้นแล้วน่ะ ระเบิดทันปะเนี่ย ตุ่ม เอาตายไปตายอ๋อเขาต้องน่าจะยอมตายอยู่แล้วนะ
Their lives are so meaningless. Might as well give.
อันแน่แน่อันแน่แน่ อันแน่อันแน่
Cutting their vision.
ดูดิ
Smoke's down. Stim beacon down.
อุ้ยอุ้ยเขาพีกอย่างนี้เลยเหรอ
Enemy spotted A. Reloading.
สวย แล้วทีผมเฟี้ยวไหมทีผมเฟี้ยวไหม
Molly.
ทีผมเฟี้ยวด้วย
Smoke's down.
หิวของก็เรียกหิวของ เฮ้ยมีตัวโล่ออก มา
Spike planted.
โล่ออกมาแน่
Enemy A.
ยิงกันตรงไหนวะนะอยู่ข้างบนหนึ่ง
One enemy remaining.
3 3 lock lock. Go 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 go.
โดนหลังอีก
Low low.
โอ้ โอ้ ไปด้วยเอาไปด้วย
The enemy only looks composed. Their hearts tell a different story.
Gun here.
เป้งใจเย็นใจเย็น ไม่น่ามีใครเฝ้านะ เงียบมากเฝ้านี้ มันจะมีหรือเปล่า มันมีเสียงนะ ไปเอ้ย ผมนึกว่าคนชูนิ้วกลาง คิดไปเองคิดไปเองละ <laughs> ไปเมื่อกี้ไม่ได้ยิงเลยอะ เฮ้ยกระสุนเปรี้ยว
Here.
ได้ใช้แน่
Destroyed.
ใช้แน่คิดว่า ปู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 
Launching smoke.
หรือเขาอาจจะไปรอบหลังเราแล้ว
One enemy remaining.
นั่นไง
Three.
รอบหลังเราจริงด้วย ตัวหรือเปล่า ไปไหนวะน่ะ เสียงดังอย่าเสียงดัง อย่าแตกตื่น คุณอยู่ไหนครับคุณไอโซ นั่นไงมีคนเจอแล้ว แล้วผมปาดเลย โอ้โหปาดไม่ทัน ไปเดี๋ยวเราแบบ
I have retrieved the spike.
เล่นเพย์ดีๆเลย
Beacon here. Enemy A.
เฮ้ยติดได้ยังไง
You lose.
เราเองหลัง มีหรือเปล่า
Launching smoke.
ไม่มี
Right here.
โอ้ยเรามายืนขวางอะไรกันตรงนี้ล่ะ
Careful there.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหลังแตกหลังแตก เห็นดูแต่ข้างหน้า รู้เรียบร้อยเรียบร้อย4-1เรียบร้อยครับไม่น่าไหวครับ
Last player standing.
เดินอ้อมกันอยู่นะ ปุ่ม เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอาเน็ต เน็ตเซิร์ฟน่าจะเป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่า <laughs> เน็ตผมหลุดหรือเป็นที่เซิร์ฟ มา เราต้องไปกับทีมแล้วนะเดี๋ยวมันจะแพ้เอาไม่ใช่อะไร ถ้าเล่นโยนไปอีก
Stim beacon down.
There.
ไงสะบัดหน้าทั้งชีวิตจริงทั้งนั้นเลย
Reloading.
Reloading.
ไปเถอะไปเถอะ ถ้าเขาไม่ให้เราไปเราก็ไม่ต้องไป
Spike down.
เอ้า
C.
โอ้โห
Last player standing.
ตายห่ำกันหมด เรียบร้อยหลัง เรียบร้อย แตก
Smoke's down. Stim beacon here.
Enemy spotted A.
Out of here. Enemy spotted A.
มา เดี๋ยวเราจัดเอง
Enemy spotted A.
โอ้โห อีกแล้ว กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
Goner.
นี่หน่อย นี่หน่อย โอ้ยเต็มหน้าเลย
Spike down A.
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน
Last player standing.
เออ
One enemy remaining.
เหลือไอโซ่
Teleport's ready.
ไหวไหว ไหว
I have the spike.
มีเกาะหรือเปล่าเพื่อน ถ้าไม่มีก็ดีครับ ตุ่ม
Spike planted.
อาจจะเอ๋ตัวเอง ลุ้นครับลุ้นลุ้น โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่เสียดายว่ะ โดนอันตีประจำเลย
You know what to do.
ขอเม้มหน่อยละกัน เอาเหรอเขาจะเอาเหรอ เขาจะเอาเหรอเปิดได้นะ
On my way. On my way.
เปิดได้นะ เราก็เปิดได้นะ อยากเกิดก็เปิดมา มี โอ้ย แล้วเดินติดอะไรนักหนาละเฮ้ย อยากเกิดก็เปิดมาแค่นั้นแหละ นี่เราทีมเราน่าจะเล่นช้ากันแล้วนะ โอเคครับ คนโดนฮิ้วไปแล้ว
Smoke's down.
โอเค สวยครับ รอดปะน่ะ รอดเข้ามา ไปแล้วจุ้ย ไปแล้วจุ้ย เหลือ52อ่ะ เฮ้ย เข้าบีได้นะ เข้าบีได้นะ
I've got your trail.
Reloading.
ไปแล้วจุ้ย ไปแล้วจุ้ย
Hold, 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 hold.
ออกมาปะ ออกมาสวย รอดูข้างบนดีกว่า
Caution here.
ฉันจะรอดูเธอนะ แม่ยอดยาหยี เขาน่าจะเดินอ้อมปะ
Blocking sight.
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อุ๊ย นั่นไงกูว่าแล้ว
One enemy remaining.
<laughs> อยู่ตรงหน้าเลย เฮ้ย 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 เอ้า
Last player standing.
เฮ้ยตาเออ ใจหายแวบใจหายแวบตาย
Match point.
Let's end this.
Spike's here. Focus now. Eyes off me.
มา จะเป็นวินสุดท้ายเลยหรือเปล่าครับ
Smoke's down. Stim beacon down.
Still in sight.
ไม่โดนสักเม็ดเลย โดนบ้างปะโดนบ้างหรือปะเช็คเช็คยิงเช็ค
Blocking sight.
โอ้ตาแตก ตาผมแตก ดูเปิดเหรอ ยังไม่เปิดยังไม่เปิด สวยครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแม็ก
One enemy remaining.
สวยครับ สวย
Attackers win.
จบไปแล้วนะครับ ก็สำหรับเกมแรก <laughs> อาจจะมียิงดีบ้างยิงกากบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วรับชมคลิปวิดีโอต่อไปได้เลยของวันพรุ่งนี้นะ โอเค ถือว่าสกอร์ก็เกือบจะที่โหลเลยนะ <laughs> เกือบไป โอ้โหบวก17ลบทีละ25เกิน แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย